สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องแสงเดอะอีสาน Channel คือเก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้กับพาพี่พาน้องมากินป่นอีปูครับพี่น้อง ป่นอีปูหอมๆพี่น้องใส่ ตำกี้บักพริกใส่พี่น้องหอมๆเลยครับ ไปไต่มาเมื่อคืนนะครับพี่น้อง ไต่อีปู กะผักกะมีโหระพาครับ บักแข้งครับบักเขียวพวงครับ แตงกวาแล้วก็ถั่วฝักยาวครับบ่ต้องบอกว่าอย่างไรดอกเนาะพี่น้อง ไปกินกันเลยครับหิวข้าวครับผมอ่า อืม อืม หอมบักกูดพี่น้อง บ่ได้ใส่บักนาวครับ ใส่เป็นอันบักกูด อืม โอ้ คักพี่น้องมื้อนี้ หอมจี้บักพริกต่างหาก อืม <laughs> เผ็ดพี่น้อง ขออนุญาต บือกินน้ำหน่อยเด้อพี่น้อง ส่งสิเผ็ดๆครับ <coughs> สดน้ำ ไปไต่อีปูมาเมื่อคืนเนี่ย ได้หลายอยู่พี่น้อง อืมเนาะ โอ้ ให้กินแห้งแซ่บพี่น้อง อาหารอีสาน อาหารบ้านๆบ่ต้องซื้อ อิ่มแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอฝาก กดติดตาม กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ตัวกับผมด้วยเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ